สวัสดีครับผม มาพี่น้อง ส่งสีฟื้นได้แล้ว อยากกินตำบักม่วงครับ พริกแห้ง พระเอกเฮามื้อนี้ นี่พริกแห้งนะครับ พริกแห้ง หอมหัวแดงนะครับ น้ำตาล น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็จะมี ใส่ละขวดน้ำปลาบาดนี้ ก็จะมีน้ำปลานำครับ แต่ว่าน้ำปลาบ่ทันได้หาอยู่ <laughs> มาครับผม ลงมือตำกันได้เลย เผ็ดเผ็ด เอาให้ส่วงกันเลยมื้อนี้ มีส่วงบ่ ไข่บ่เซาเทื่อ บู๊ย ได้การ ดังแปดบ้าน ห้องผากัน เพิ่นสิจ่มให้ ผู้เพิ่นหลับเพิ่นนอน บักพริกจังบักพริกแห้งพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ตำกับบ่แหลก หยาบบ่แม่นคนตำพี่น้อง <laughs> ตำลงไป ของแซ่บเพิ่นว่ามักเฮ็ดกินยากซะ แต่ตำบักพริกก็แขนลอยล่ะ ล้างหัวหอม ต่อไป พระเอกของงาน สับบาดนี้ ยำใส่ครกอย่างเดียวพี่น้อง บ่ต้องฟังเสียงอิหยังมากมาย เนี่ย อดซ่อนเหงื่อเจ้าของพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกว่าเป็นท่อประปาแตก โอ้ย เดี๋ยวได้กินซื่อๆ ก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง หัวหอม หั่นลงไป เสียดายแต่บ่มีกุ้งแห้งนะพี่น้อง มีกุ้งแห้งตำใส่นี่ ปะโถ ถ้าทำนี่เขาว่าคักอะไรไง เรื่องซั่วเรื่องตำขอให้บอกเนาะ โอ้ คักเท่าวะ น้ำลายแตกแล้ว น้ำตาล ใส่ลงไป โอ้ เอา ขาดหนึ่งบ่มีบ่ได้เลยนี่พี่น้อง บ่ได้ถือว่าบ่ผ่านเลยเด้เนี่ย เดี๋ยว ขาดไปสู้ มาแล้วพี่น้อง มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย ของแซ่บขึ้นอยู่กับคนมัก ใส่ลงไป พระเยซู เอ้ย ฮู้ ปาด สงสัยสิแซ่บหลายละบาดนี้ เออ ไอ้กัน ลุย เฮาบัดนี้ นัว สีสันแสบดาก จี๊ดจ๊าดฟาดบึ้มเลย แล้วแล้ว โอ้ย สากก็สิพอสากไป เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่